สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ค่ำๆ บ่ว่าได้ค่ำละ 2 ทุ่มกว่าครับ ฝนบ่ตกหลายมื้อก็เลยให้น้ำจักหน่อยครับ ก็อยู่สวนหลังบ้านนี่ล่ะ กะว่าสิให้จักต้นละ แถวละประมาณจัก 30-40 นาทีครับ เพื่อเฮ็ดยอดใหม่ หลังจากตัดลูกแล้ว แต่ว่าบางต้นก็ยังบ่ทันได้ตัดดอกครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง นี่ จั่งซี้ครับ อันนี้ก็ยังมีเหลือลูกหลายอยู่ครับ แต่ว่าเฮาก็ให้น้ำ เพราะว่าลูกมันแก่แล้วล่ะครับ ถามว่าลูกแก่ไป แก่แล้วครับ ก็เลยฟ้าวขึ้นให้น้ำมันก่อนครับ อันนี้ 2 ทุ่ม ตอนผมติดเครื่อง 2 ทุ่ม 10 ครับ กะว่าจัก 2 ทุ่ม 40 2 ทุ่ม 50 ครับ ค่อยสิสับไปแถวใหม่ นี่ครับ นี่ ต้นนี้ก็ยังเหลืออยู่หลายลูกอยู่ครับ 10 กว่าลูก แต่ว่าไอ้ต้นนี้มันเป็นรุ่นหลัง รุ่นหลังสุดอะครับ ก็เลย อ่ะ กะอย่ามันครับ เพราะว่าปีนี้เฮาก็บ่ได้หวังว่าอิหยังหลายครับ คือก็พยายามหาความรู้ไปก่อนครับ อันนี้ต้นสาบ นี่ ก็น่าสิเสร็จไปประมาณ ถ้าให้น้ำขึ้นน้ำเสร็จนี่ก็สิตกอยู่ประมาณจัก 2 ทุ่ม 3 4 5 ประมาณจัก 5 ทุ่มครับ ขึ้นน้ำ ถ้าขึ้นเบิดสวนนะครับ ถ้าขึ้นเบิดสวนนี่ก็สิอยู่ตกไปอยู่ประมาณจัก 5 ทุ่มแหละครับ ผมก็สิขึ้นน้ำ ให้น้ำนี่ ก็สิเบิ่งช่วงรอบของโคนต้นครับ ว่าก็ให้มันชุ่มครับ เอาที่ว่าให้มันชุ่มครับ ก็ถามว่าจักนาที ก็คือเว้าง่ายๆ ว่าดินแต่ละพื้นที่มันบ่คือกันเนาะครับ ก็สิตอบว่า 20-30 นาที หรือ 40 นาทีจั่งซี้ มันก็ตอบยากครับ ก็คือว่าเว้าง่ายๆ ว่าเอาแค่ว่าดินมันอยากชุ่มครับ ดินมันอยากกึ่งๆ ออกไปทางแฉะน้อยหนึ่งครับ นั่นละ ผมก็สิสับไปแถวใหม่ครับ นี่ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งครับ นี่ อันนี้ ยามมื้อเว็นเวียกหลายครับ ก็เลยได้มาให้น้ำยามมื้อแลง เพราะว่ายามมื้อเว็นก็เทิงอีกสวนหนึ่ง แล้วก็หลายอย่างครับ ก็เลยเอาช่วงที่สะดวกครับ เพราะว่าผมก็คิดว่าฝนตกมันก็ยังบ่บอกเวลาเนาะครับ ผมก็เลยเอาที่ว่าเฮาสะดวกตอนใดก็ให้น้ำตอนนั้น นี่ครับ ต้นนี้ก็หลายต้นอยู่ เอ้ย หลายลูกอยู่ครับ อันนี้ก็แก่แล้วครับ แต่ว่าผมกะว่าสิทยอยตัดไปเรื่อยๆ ครับ เอาคือว่าไอ้ขั้วของมันน่ะอยากปิ หรือว่าขั้วของมันหลุด เพราะว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้มีความรู้ครับ เว้าง่ายๆ ก็คือมือใหม่ครับ มือใหม่ก็เลยยังบ่มีความรู้หยังหลาย ก็อยากให้มันแก่จัดๆ ก็ค่อยตัด แล้วก็ค่อยๆ หาความรู้ไปครับ ไอ้การหาความรู้นี่ก็คือ ส่วนตัวผม ผมคิดว่าพวกต้นไม้พวกเนี้ยครับ มันสิเป็นอาจารย์สอนเฮาเองครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดแหน่ครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องใส่ใจเบิ่งเขาก่อนครับ ก่อนที่เขาสิให้ความรู้ของเฮาครับ ว่าเฮาสิเริ่มปรับจั่งใด ให้น้ำจั่งใด หรือหยังพวกเนี้ย หรือว่าพวกเพลี้ย พวกแมลงอิหยังพวกนี้ มันสิมายามใดครับ ถามว่า คือผมก็เบิ่งอาจารย์หลายๆ ท่านแหละ แต่ว่าก็เอามาพยายามใช้อยู่สวน แต่ว่าผมเบิ่งแล้วว่า สิ่งที่ดีที่สุดคือเฮาใส่ใจ เฮาใส่ใจแล้วก็เขาสิเป็นคนสอนเฮาเองครับ ว่ายามใดสิควรที่สิปรับจั่งใดครับ กะคลิปนี้กะขอสั้นๆ ครับ เอามาให้ เบิ่งกันครับว่าของผม การขึ้นน้ำหรือให้น้ำเนี่ย ผมบ่ได้เลือกเวลา เอาที่เวลาสะดวกครับ ส่วนหลายผมเน้นเวลาที่เฮาสะดวก ก็ยามมื้อเว็นก็ไปเฮ็ดงานหลายอย่างครับ ก็จั่งใดก็ขอฝากแหน่เด้อครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ